สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาดนตรีวันนี้นะคะ มาพบกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องบทเพลงในท้องถิ่นนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนบทเพลงในท้องถิ่นของภาคเหนือกันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เล่าถึงเพลงในท้องถิ่นได้ค่ะ และระบุสิ่งที่ชื่นชอบในดนตรีท้องถิ่นค่ะ บทเพลงในท้องถิ่น เพลงพื้นบ้าน เป็นบทเพลงในท้องถิ่นที่สะท้อนให้เห็นถึงการดำรงชีวิต วัฒนธรรม ประเพณี และความเชื่อของคนในท้องถิ่น ซึ่งมีความแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่นค่ะ บทเพลงในท้องถิ่นของเรานะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 ภูมิภาคด้วยกันนะคะ ได้แก่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน และภาคใต้นั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักทางภาคเหนือกันก่อนนะคะ เพลงพื้นบ้านภาคเหนือ เพลงซอ เป็นเพลงที่นิยมร้องมาแต่โบราณ เป็นการร้องโต้ตอบกันระหว่างชายหญิงในเชิงเกี้ยวพาราสีกันค่ะ เรามาดูเครื่องดนตรีที่ใช้กันนะคะ เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการร้องเพลงซอ ปี่แน ซึง สะล้อ มาดูตัวอย่างเพลงซอกันนะคะ
เนอเจ้าปัญหาตัวกะหาละปั่นฮิตัวกะฮิจะไปเมาขี้จี้ฮักสาวไว้ฮือไผโอ้ยังตัวจะไปถึกจะได้ละปะบะตันสับใหม่กับเปิ้นเหียพ่องละมีเงินแต่ยังบ่ได้สักบายมันนุ่งบ่ได้นุ่งเปิ้นยองบ่ได้ยองจะเอาไปเทียบกับสมัยตะก่อนมันจะไปใจใด จะได้ บ่เดียวเป็นสมัยนี้มันละจะเข้าสั่งความผู้จักเปื้อนจักฝูงกันละจะกินมาสมัยปู่ลุงหมู่เปื้อนหมู่ฝูงไผจะพอหน้า จะอู้ยังอายเขากา จะน่าจะได้ตันห้ามเลือ อัน และนอบัวจะบานปานจะซอย นายมอนสมัยบ่เดียวบ่ใจเหมือนแต่ก่อนสู้แต่ละอ่อนยังครับผมเพราะสมัยบ่เดียวเป็นสมัยสั คม โลกมันกลมกับสังคมมันก็กว้าง จริงท่านจริงละฟังกำแม่ยิงละน้องใหม่เขาพ้อง อัน และน้อบัวจะบานป้านจะส สมัยเดี๋ยวนี้ก็พูดกับแปลงวัฒนธรรมก็เปลี่ยนไปนะเนาะเขาต้องรักษาไว้
ลอน สมัยอินเทอร์เน็ต www.com มาเป็นเงินเป็นทองละมันบ่ปอมีก้า แหมสมัยก็100 ปีไปนะ แม่ยิงแม่ยาจะแก้ผ้าปุยกาย
ปอด
เจ้าเฮ้ยสมัยอินเทอร์เน็ต www.com มาเป็นเงินเป็นทองละมันบ่ปอมีก้า แถมสมัยก็100 ปีไปนะ แม่ยิงแม่ยาจะแก้ผ้าฮือดูเปิ้นว่าคนสมัยมันเป็นคนลวกตึกแม่ยิงสับมึกก็ใจจีหูหน่วยมาน้ำจะจมหน่วยมาหินจะฟูป่าบวมป่าทูจะลุกขึ้นสู้แมวพลอย
ปิ้นกันหมดนะไอ้นะ
แม่นละ
ค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ความน่าสนใจของบทเพลงนะคะ อยู่ที่การร้องโต้ตอบกัน เพราะต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบในการร้อง และเพลงซอเป็นเพลงที่สนุกสนาน อีกทั้งยังใช้ดนตรีพื้นบ้านบรรเลงประกอบ ได้แก่ ปี่แน สะล้อ และซึงค่ะ วันนี้เราก็ทำความรู้จักกับเพลงพื้นบ้านของทางภาคเหนือไปแล้วนะคะ คราวหน้าเราจะมาทำความรู้จักกับภาคกลางกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียน จบบทเรียนแล้วในภาคเหนือ พบกันใหม่คราวหน้าภาคกลางค่ะ สวัสดีค่ะ